สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง NBT จัดโครงการต้านภัยหนาวสู้ภัยแล้งปีที่ สี่ ภายใต้นโยบายการเสริมสร้างภาพลักษณ์ NBT Green รักสร้างสรรค์ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว ที่บริเวณห้องประชุมอนุสรณ์สถานสืบนาคเสถียรภายในที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี นายจำลองสิงโตงามรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการต้านภัยหนาวสู้ภัยแล้งปีที่ สี่ ภายใต้นโยบายการเสริมสร้างภาพลักษณ์ NBT Green รักสร้างสรรค์ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว และมอบเงินทุนสมทบ อาหารกลางวันเด็กนักเรียนโรงเรียนห้วยขาแข้งวิทยาคม โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และประชาชนจิตอาสาจัดโครงการ โดยมีนางพิชยาเมืองเนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง NBT กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมประกอบด้วยแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์จัดสร้างโป่งเทียมเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่ารวม สาม จุด จัดทำบ่อน้ำเทียมจากท่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบ เซนติเมตรอีก สิบ จุด และร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ผืนป่า ซึ่งจะเป็นแหล่งอาหารและแหล่งน้ำดื่มน้ำกินของสัตว์ป่าภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เพื่อให้สัตว์ป่าห้วยขาแข้งลงมาหาอาหารแหล่งน้ำได้ดื่มกินบรรเทาปัญหาภัยแล้งให้แก่สัตว์ป่า ซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์ป่าเสี่ยงต่อการขาดแคลนแหล่งน้ำและแหล่งอาหาร ในสัตว์ป่าบางชนิดที่ลงมาทำลายพืชไร่ของชาวบ้านในเขตป่ากันชน
ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมามันก็